สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวาว่าโอออโต้คาร์อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะวาว่าก็มาทำตามสัญญานะคะ ว่าจะนำน้องๆมารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันวาว่าก็นำเจ้า Mazda 3 คันนี้นะคะ มารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าเจ้า Mazda 3 เนี่ยเขาจะสวยงามขนาดไหนหรือมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วราคาเขาเนี่ยจะถูกแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเจ้า Mazda 3 นะคะ ก็เดี๋ยวแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบก่อนนะคะ ว่าโชว์รูมของเราเนี่ยอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 2 จังหวัดปทุมธานีนะคะ เท่านั้นนะคะยังไม่พอลูกค้าก็สามารถปักหมุด Google ได้เลยนะคะ ว่าโอรถมือ 2 นะคะ ถ้าหากลูกค้านะคะท่านใดนะคะ ต้องการที่อยากจะทราบนะคะ ว่ารถของโชว์รูมโออโต้คาร์ของเรานะคะ มีมากมายกี่คันนะคะ การันตีได้เลยค่ะ 150 คันขึ้นไปนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้อยากดูเจ้า Mazda 3 คันนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมคันอื่น ๆ ได้นะคะ ที่ YouTube โอรถมือ 2 นะคะ ที่ Facebook นะคะเพจนะคะโอรถมือ 2 นะคะ หรือก็ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักน้องๆแอดมินได้เลยนะคะ ของเราเนี่ยจะมีทีมงานตรวจสอบนะคะ แล้วก็คอยตอบคำถามนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเจ้า Mazda 3 คันนี้นะคะ จะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ เอกลักษณ์ของเจ้า Mazda 3 คันนี้นะคะ สวยงามยังไงนะคะ สวยเพราะว่าโลโก้ Mazda เนี่ยเป็นโลโก้ที่มีเสน่ห์นะคะ ก็มาพร้อมเป็นโลโก้ที่เป็นโครเมียมนะคะ ไฟด้านหน้านะคะเขาจะเป็นไฟ 3 ชั้นนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ มาด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ดียังไงนะคะ ดีเวลาที่เราใช้เวลาฝนตกหรือเวลาขับรถตอนกลางคืนนะคะ ไฟตัดหมอกเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ จุดเด่นของเจ้า Mazda 3 คันนี้นะคะ1นะคะ ไฟหน้าค่ะ2นะคะ จะเป็นล้อแม็กไหมนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ขนาดขอบ 18 นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 225/45 นะคะ R18 นะคะ ก็คือแม็กเขาเนี่ยเป็นแม็กที่มียี่ห้อนะคะ ก็อย่างสวยงามมากยางก็เป็นยางปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวเครื่องยนต์ของเขากันก่อนดีกว่าว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะแน่นและจะดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Mazda 3 คันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1.6 หรือ 1,600 ซีซีนะคะ 105 แรงม้านะคะ ก็ถ้าถามว่าขอบฝากระโปรงนะคะน็อตฝากระโปรงเนี่ยเคยแกะมาไหมนะคะ ก็ไม่เคยแกะมานะคะ ก็ทุกอย่างยังครบหมดนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็คันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็ 1.6 นี่ก็แรงอยู่แล้วนะคะเนาะแล้วก็ส่วน Mazda คันนี้นะคะจะมี ABS มาให้ด้วยนะคะส่องดูซิกล้องจ๋าเห็น ABS ไหมเขาจะ แอบอยู่หน่อย เห็นไหมคะ ABS จะอยู่ในนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็คือระบบ ABS เนี่ยก็ ถามว่าดียังไงดีนะคะ เพราะว่าเวลาเบรกเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ปลอดภัยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะของเราเนี่ยยังมีการรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะคะ รับประกันอะไหล่นะคะมากถึง 359 รายการนะคะ รับประกันอีกรถเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อเคลมซากแน่นอนค่ะ แถมรับประกันให้อีก 2 ปีนะคะถามว่ามีที่ไหนให้บ้างนะคะ ว่าการรับประกันการใช้งานหลังการใช้งานเนี่ยมีมากถึง 2 ปีที่อื่นไม่กล้าเหมือนของเราหรอกค่ะ เพราะว่ารถเราเนี่ยมันดีจริงๆนะคะ แล้วก็โครงสร้างดีจริงๆ รับรองได้เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนี่ เรายังมีนะคะการการันตีนะคะ จากธนาคารทหารไทยธนาชาตินะคะ ก็คือเป็น certify นะคะ ป้ายนี้นะคะไม่ได้มีกันง่าย ๆนะคะ ก็คือถ้าเต็นท์โชว์รูมนะคะที่เขามีการรับประกันก็แสดงว่ารถที่นี่ต้องดีต้องเจ๋งจริง ๆนะคะ เขาถึงให้ป้ายการันตีมานะคะ อย่าลืมนะคะ การรับประกันของเรานะคะ 2 ปีนะคะ แล้วก็รับประกันอะไหล่ตัวเครื่องยนต์นะคะ 359 รายการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ว่ารถเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยจะมินิมินิแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โดยรอบๆคันของเจ้ามาสด้าคันนี้นะคะ ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ ขาวอวบมากๆเลยนะคะ หน้าแบบ น่านั่งน่าขี่มากๆเลยนะคะ ล้อแม็กก็แม็กสวยแม็กแต่งนะคะ แล้วราคาก็ย่อมเยามากๆนะคะสำหรับเจ้ามาสด้าคันนี้นะคะ ขายเพียง 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ เท่านั้นพอนะคะ ด้านหลังของเขาเนี่ยดูไฟท้ายด้วยค่ะ สวยมากๆนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะจะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ ไฟของ Mazda เนี่ยจะสวยและโฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ 4 ตัวเลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ก็คือเน้นเรื่องความปลอดภัยมากๆเลยนะคะ เวลาเราถอยหลังเนี่ยก็คือมีเซ็นเซอร์คอยเตือนเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ตรงห้องเก็บสัมภาระนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาดูตรงห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะโอ้โหกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะบรรจุของได้เยอะเลยนะคะ ก็สำหรับเนี่ยฝาปิดท้ายของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นโช้คนะคะ เป็นโช้คฝาปิดท้ายทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็คือสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ของทางเราเนี่ยจะมี ชุดเครื่องมือนะคะ แถมให้กับลูกค้านะคะ ทุกคันเลยนะคะ แล้วก็ตัวยางอะไหล่นะคะ แถมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือถ้าถามว่าบางที่นะคะเขาจะไม่มาแถมนะคะ เครื่องมือยางอะไหล่สำหรับติดรถนะคะ แต่ของเราเนี่ยจะฟรีให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านในของเจ้ามาด้าคันนี้กันเลยดีกว่าว่าจะดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีตำหนิอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนด้านในของเจ้ามาด้าคันนี้นะคะ ถามว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะคะ ตอนนี้ ก็มีตำหนินะคะ ตรงคอนโซลหน่อยนึงนะคะ ก็คือมีคราบกาวนิดนึง น่าจะเป็นเจ้าของเดิมเขาอาจจะติดตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ที่ว่าเหมือนสติกเกอร์กาวสองหน้าค่ะมานะคะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราแก้ไขให้ได้นะคะ เป็นรอยเล็กน้อยนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ก็คือจุดตำหนิเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วส่วน เจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เขาจะมีแอร์แบ็กให้นะคะ คู่หน้านะคะแอร์ของเขานะคะก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ ภายในก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ มีเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็ไมล์นะคะ ไมล์เขาก็จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะคะ อยู่ที่ 188,841 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกของเขาเนี่ยก็จะเป็นพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้านะคะ ก็เหมือนมาสด้าทั่วๆไปนะคะ แต่ข้อดีของเขาก็คือนี่เลย เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน ลูกค้าได้ยินเสียงท่อไหมคะ <laughs> ก็ท่อของเขาก็จะเป็นท่อแต่งซิ่งหน่อยๆนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบชอบเสียงดัง หรือชอบที่แบบแนว hard hard หน่อยนะคะ ก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็น multifunction นะคะ เวลาเราขี่รถไปไหนเนี่ยก็ปรับได้จากตรงนี้เลยก็โอเคนะเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวกล้องซูมไปตรงนี้หน่อยเห็นไหมคะก็อันนี้ว่ากดจากตัวพวงมาลัยนะคะ ก็คือพวงมาลัยก็ยังใช้ได้นะคะ ก็โอเค ถือว่าโอเคแอร์ก็เย็นเฉียบเลยที่จุดบุหรี่ก็มีเห็นไหมคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสูบบุหรี่ในรถนะคะ ตรงนี้ก็มีกล่องเก็บของนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ราคาก็ถูกมากแล้วก็แอร์ก็เย็นเฉียบเครื่องก็ดีมากๆเลยนะคะเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะเบาะหนังสีครีมนะคะ ภายนอกสีขาวภายในก็จะเป็นสีครีมนะคะ ก็สวยงามมากๆเบาะนี่ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ เราเบาะคันนี้นะคะ เราทำมาให้ใหม่หมดแล้วนะคะ ก็คือหุ้มใหม่หมดทั้งคันเลยนะคะ ก็คือสวยมากๆนะคะ ส่วนคอนโซลอะไรนี้ก็จะเป็นสีดำตัดสีครีม ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของตัว Mazda อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเสร็จนะคะ เดี๋ยวว่าเนี่ยจะไปให้ดูเครื่องยนต์นะคะ ว่าเครื่องยนต์ของเจ้า Mazda คันนี้จะนิ่งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเลยจ้าไปกันเลยถามว่าเครื่องยนต์ของเขานะคะ นิ่งไหมนะคะ นิ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็แน่นมากเลยค่ะ เสียงนี่ไม่มีดังนะคะ เสียงเงียบกริบมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไฟหน้าของเขาค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบไฟแต่งนะคะ ก็ไฟด้านหน้าเขาจะเป็นไฟแต่งนะคะกระพริบวิบวับวิบวับเลยล่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ เราเปลี่ยนให้ค่ะรถคือเจ้าของเดิมเขาแต่งมาอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็ขายแบบเดิมๆนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยมันสภาพดีอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าถามว่าเจ้ามาด้าคันนี้ว่าขายเท่าไหร่นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ขายอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2012 นะคะ ก็ผ่อนเดือนละประมาณแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ขอเน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ ของเรานะคะฟรีประกันนะคะ ฟรีนะคะค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบนะคะเตรียมเอกสารมาให้พร้อมเตรียมเอกสารมาให้ครบนะคะเราฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายนะคะไม่มีเสียเงินสักบาทนะคะก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะเจ้ามาสด้าคันนี้อย่าลืมนะคะเข้าไปติดตามไว้ที่เพจโอรถมือ2หรือ YouTube โอรถมือ2นะคะถ้าเร่งด่วนนะคะก็โทรหาว่าได้เลยค่ะที่เบอร์ 0863519668 นะคะอย่าลืมนะคะนึกถึงรถนึกถึงวาว่านะคะก็วันนี้นะคะวาว่าก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะพรุ่งนี้นะคะวาว่าจะนำน้องๆคันไหนมารีวิวอย่าลืมกดตามไว้เลยนะคะในช่อง YouTube นะคะสวัสดีค่ะ